Just think about the people love you คนน่ารักมักใจร้าย ใครต่อใครก็พูด คือแบบอะไรประมาณนั้นไม่รู้ที่พูดมันจริงหรือเปล่าเธอได้ลองอยู่บนปราสาทหากมีแค่ผมกับคุณ อาจจะสมดุลรัก เธออยากได้อะไร live the all feeling like the tip the more เธอก็พูดช้าๆรักไม่รัก บอกกันได้หรือเปล่า ตกกลางคืนวันนี้อยากเจอกับคุณ ฉันแค่อยากจะรู้ how do you feel for those who should have me กับ you เธอก็คุ้นเคยดีอยู่แล้ว I don't know I know what it for to go see on เธอจะเป็นเหมันหมอกและควันให้เธอลองคิดถึงกันนิดนึง You're beautiful way Lord เธอคิดถึงพอไม่โฟนเข้ามาซบที่อกข้างซ้าย ผมก็พร้อมจะ stand by like a road or control เธอก็รู้ผมเมาตลอดพกพาคลิปให้เธอสนิทเอาไปข้างนอกมันมีอันตรายเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เวลาชิปปิ้งเอาอีกแล้วมัวแต่คิดถึงเธออีกแล้ว เธอปล่อยให้เช้าจนเช้าอีกแล้ว Love you คนน่ารักมาใจร้ายใครต่อใครก็พูด คือแบบอะไรประมาณนั้นไม่รู้ที่พูดจะจริงหรือเปล่า ให้เธอรออยู่บนปราสาทอาจมีแค่ผมกับคุณ อาจจะสมดุลรักเธออยากได้อะไร live the all feeling like และที่เป็นหมอเธอก็พูดช้าๆรักไม่รักบอกกันบ้างได้เปล่าตกกลางคืนวันนี้อยากเจอกับคุณใครเรียกรู้ว่า how you feel ฟ้าก็ช่วยแค่มีกับ you อยากรู้ใจดีอยู่แล้วถ้าโลกทั้งใบมีผมกับคุณแล้วคุณจะไปกับผมหรือเปล่าหากเธอมีแค่คุณมันไม่ได้เหมือนที่คุณได้ข่าวฉันอยากจะรู้ how you feel อะคิดถึงหรือ how you feel จะพาเธอพบรักที่อยากจะมีอยากให้เธอขับรถตัวชิวๆ I'm here about you yeah อยากให้เธออยู่ตรงนี้จะ sorry when you are จะให้เธอฟัง Only one number one ให้เธอว่ายังไงพวกเธอไม่ต้องฟังช่างมัน Right around me, right around me, right now, right now, right now, yeah, yeah. Just think about the people love you คนน่ารักมาใจร้าย ใครต่อใครก็พูด คือแบบอะไรประมาณนั้นไม่รู้ที่พูดจะจริงหรือเปล่า ให้เธอรออยู่บนปราสาทอาจมีแค่ผมกับคุณ อาจจะสมดุลรักเธออยากได้อะไร live the all feeling แค่แค่ชิปที่มอเธอก็พูดช้าๆรักไม่รักบอกกันบ้างได้เปล่า ตกกันคืนวันนี้อยากเจอกับคุณ แค่อยากจะรู้ว่า how you feel for the thing she ทำมีกับ you เธอเธอเคยดีอยู่แล้ว